Can make me move. You, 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 you can make me move. Can make me. You, you, you can make me move. Can make me so alive. Make it last forever. Stop in time. Yeah, I'm surrendering. Hold tight.
こんにちは皆さんยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฮารุกินะครับผมโอเคครับผมวันนี้ก็มีข่าวดีๆจะมาบอกนะครับว่าตอนนี้ช่องฮารุกิถึง สี่หมื่น sub แล้วนะครับผมยังไงก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่คอยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอยกดแชร์ให้ช่องฮารุกินะครับผมแล้วก็คอมเมนต์ดีๆที่ให้กำลังใจผมมาตลอดเนาะยังไงก็ขอบคุณอีกครั้งจริงๆนะครับผมโอเคตอนนี้ช่องฮารุกิผมเปิด Supporter แล้วนะครับซึ่งสิทธิ Supporter ก็สามารถไปดูได้ใน ตรงสมัครเลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะภาพไว้ให้อีกทีเนาะซึ่งยศพิเศษเนี่ยจะมีสองยศนะครับคือฮารุยี่สิบบาทนะครับผมกับ ฮารุมิห้าสิบบาทนะผมจะตั้งเป็น rate ราคาที่ต่ำที่สุดเท่าที่ตั้งได้นะครับผมเพราะว่ายี่สิบบาทเนี่ยคือน้อยสุดแล้วเนาะซึ่งยี่สิบบาทเนี่ยเราสามารถใช้สติกเกอร์ของช่องฮารุกิได้นะครับตอนเนี้ยผมสามารถสร้างสติกเกอร์เพิ่มได้นะครับผมก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้แน่นอนนะครับผมแล้วก็ยศเนี่ยผมจะตอนแรกอ่ะเป็นแมวน้อยที่ผมเคยโพสต์ไปใช่ปะแต่ตอนเนี้ยผมเปลี่ยนเป็นแมวอีกแบบนึงนะเพราะว่ามันใหญ่กว่าเดิม แมวเก่าอ่ะมันมองไม่เห็นโอเคก็จะทำให้แบบใหญ่ๆให้เพื่อนเห็นนะครับว่ามันเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ดูอีกทีนะครับผมว่าเป็นยังไงก็แต่ละอันเนี่ยผมบอกเลยว่าน่ารักมากๆนะครับผมใครอยากมีสติกเกอร์น่ารักน่ารักไปกดใช้ในคอมเมนต์หรือว่าในตอนที่ผม live stream เนี้ยก็สามารถไปสมัครได้นะครับผมก็คอยสนับสนุนผมด้วยนะยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่มาเป็น supporter นะครับผมส่วนใครที่สมัคร supporter ไปแล้วเนี่ยสามารถไปแจ้งสลิปได้ใน Discord นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Discord ไว้ให้ด้านล่างเนาะโอเคครับผมวันนี้ก็อย่างที่เห็นในไฮไลท์กับปกคลิปเลยนะครับผมวันนี้เราจะมาเล่นอ่า combo นะครับผมอันเลนกับอาญานะครับเป็นตัวละครที่เข้ามานานมากแต่ผมก็ยังไม่ได้ทำคลิปสักทีเนาะซึ่งเคยทำคลิปไปแล้วก็มีน้อยนะแต่แบบคลิปมันดองนานเกินจนแบบเปลี่ยน patch เปลี่ยนอะไรพบผมงงหายหมดเลยอ่ะวันนี้ผมก็เลย ไปได้รู้จักกับยูนะครับผมเป็นอายะเมส้มนะครับผมแล้วก็ซิปเมส้มด้วยนะแล้วก็มากับองค์หญิงดาบนะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นใน จอสกรีนตอนนี้เลยนะครับผมนะรอ หนูจะเล่นอาญาเห็นไหม เอช แอล หนูจะเล่นอาญานะครับผมน่าจะเป็นอาญาเม็ดส้มรุ่นแรกนะครับก็คือตัวเข้ามาก็เม็ดส้มเลยเนาะเป็นคนที่เล่นเก่งมากเลยนะครับยูเนี่ยเออเกมนี้ก็จะกดเป็นโหมดทั่วไปนะเพราะว่าตอนที่ผมเล่นอ่ะอายะในโหมด จัดอันดับโดนแบนตลอดเลยนะครับผมเออแล้วซึ่งผมจะเล่นเป็นอาเลนป่านะครับจะมาดูว่าเกมนี้จะเป็นยังไงนะครับผมว่าเล่นยังไงจะเล่นได้ไหม combo นี้โหดไหมนะครับผมก็ ต้องเพื่อนๆต้องรอรับชมกันนะครับ โอเคครับผม rune ก็เหมือนเดิมนะครับผมอย่างที่ผมเคยบอกไปในการเล่น jungle ให้ใช้เป็น rune cri สิบหกนะครับผมส่วนเซตอ่า item ป่าเนี่ยผมจะใช้เป็นขวานเป็นส่วนมากนะครับ เพราะว่ามันจะไม่ตายแล้วก็มี damage ด้วยเนาะโอเค แล้วก็ไอผมเอาอ่าพลังแฝงมาเนี่ยผมใช้เป็น cri หมื่นนะครับผมก็คือเซต item ที่มันไม่มี Recovery พัดนะครับเออก็จะเน้นแบบแรงๆไปเลยนะ แล้วว่าเรามีอายะเนี่ยเราจะแรงได้ขนาดไหนนะครับผมโอเค ก็นี่นะครับเป็นอายะเม็ดส้มนะครับ เป็นรุ่นแรกเลยเนาะแล้วก็องค์หญิงดาบนะครับผมโอ้โหมาเม็ดเขียวด้วย ส่วนผมก็ตกมาแล้วจู้เม็ดเขียวนะครับผมอันเลนไม่มีเวลาเล่นเลยนะครับตกมานานแล้วแหละ แต่ตอนนั้นก็เคยขึ้นไปอยู่อันดับหนึ่งของเซิร์ฟนะครับ แล้วก็ติดสอบ อืม เลยต้องติวสอบเข้มนะครับผม น้ำตาจิหลุย โอเค ส่วนเราก็ฟาร์มนะครับ เราจะเริ่มเลนตรงข้ามกับมังกรเล็กเสมอเนาะ เพื่อไปจบมังกรเล็กนะครับผม แล้วก็ไป gank เพื่อนเนาะ โอเค เห็นไหมเกมนี้ยังไปผิดเลนกันอยู่เลยนะครับ เห็น offlane ปะ offlane ยังวิ่งไปมังกรเล็กอยู่เลยนะ เออโอเคผมก็ฟาร์มปกติเนาะ โอเคก็เอ่อเกมนี้นะครับจะเป็นม้า roam เนาะกับอายะเล่นเลนกลางนะครับผม ยูบอกว่าการเล่นอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ การเล่นอายะเนี่ยควรที่จะเล่นเป็นเลนกลางจะดีกว่านะครับ เพราะว่ามันจะของไวแล้วก็ poke แรงกว่าเนาะ ถ้าเกิด roam เนี่ยมันจะแบ่งตังค์ให้เลนอื่น มันจะทำให้ได้ตังค์ช้านะครับผม เอออันนี้ก็เป็นคำแนะนำจากอายะเมส้มนะครับผม โอเค เราก็ไม่ต้องสนฟาร์มไปก่อน อุ้ยลิกเตอร์ โอเค เอาลิกเตอร์ก่อนนะ สวยครับผม น่าจะเก็บงานได้ ได้ฟรีร้อยห้าสิบบาทนะครับผม โอ้ ไป เคลียร์เลนแล้วก็ไปเอามังกรเล็กดีกว่าเนาะ ค่อยกลับมาเอา blue นะครับ เออ เรียบร้อย น่าจะร่วงละ โอเค เปลี่ยนเป้าหมายนะครับผม เมื่อกี้ผมจะไปช่วยนะ แต่ไม่เป็นไร เขาเล่นตรงนั้นกันนานมาก น่าจะได้กรเล็กครับผม น่าจะนะ เรียบร้อยอู้โอเคครับผม ก็ไปเก็บบูที่เราวิ่งผ่านมาเนาะ เออ เฮ้ย บูมีคนตีว่ะ ชึบ โอ้ย ล็อกไม่โดนด้วยนะ โอเค ผมน่าจะสี่พอดีเรียบร้อยนะครับ ไอ้นั่นยังไม่สี่เลยนะ ไอ้เมดอะ ได้ อุ้ย โอ้โห flicker ผมนึกว่าเขา flicker ไปแล้วนะ เพราะว่าเขาไม่ได้ flicker ในจังหวะแรกนะครับ โอ้ฟอร์เรนลัมฟอร์เรนลัมโหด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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <coughs> โหแต่ fight นานมาก fight นัวมากเกมนี้ ไปแล้วจู้ สวยผมล็อกแท็กโดน น่าจะไม่มี flicker แล้วนะ เรียบร้อยไปอีกหนึ่งครับผม โอ้ใจเย็น <laughs> องค์หญิงดาบกับยูนะ โอ้โห นิวกับยูเล่นโคตรเข้าขากันเลยตรงนั้นนะโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโห นิวไปเกิน เห็นเห็นสังเกตที่ map เพื่อนๆ <laughs> โอ้ตาย <laughs> ผมว่าน่าจะโดนจับนะ เรียบร้อย ยูก็แตก <laughs> โอ้โห แถมนะครับ แถมแถมแถม ตายเอลสูอุ้ย เอาเลยนะ ปึ๊บ อุ้ยโอ้โหเอ้ยไม่ได้เฉยเลยโหผมก็รอเนี่ยทอนน่าจะมาเอานะครับแต่ตอนเมื่อกี้เขาน่าจะเดินไปแท็กเลนอื่นมั้ง อุ้ยไม่นะเกือบเกือบ ไม่เป็นไรครับผมกลับไปฟาร์มใหม่ โอเค นะ โหยูกับนิวแบบ combo ม้ากับ <laughs> จะเอา combo อายะกับอาเลนหรือว่าม้ากับยูเฮ้ยม้ากับอายะเนี่ยเดี๋ยวได้ได้ หืม นิวแบบรับ damage ดีมากอะโอ้ผมตายเนี่ย เฮ้ย หืมสวยเลื่อนเด้งนะโอเคครับผมโอ้เพื่อนมาเติมไวมากเห็นปะเพื่อนทีมผมห้าละแต่เขาก็ไม่ใช่ว่าไม่ห้านะผมเขาก็มาห้า ขาดแค่ลิกเตอร์นะ มาไวเหมือนกันนะโหแต่บวกนัวกันมากเกมนี้ดูดิ สี่นาที kill ไปสิบเจ็ดตัวนะครับผม โคตรนัว เฮ้ยมีคนมาช่วยผมปะเนี่ย ตอน เฮลเฮล อุ้ยอุ้ยไม่ตายนะครับผมน่าจะเบา โอ้ยเอ้ยเอ้ยทอนมาช่วยละ โอเคอุ้ยเกือบเกือบเกือบอืมลีลีครับลีลี โอเคเดินมากับองค์หญิงดาบนะครับอ้าวเจอเจอประเด็นเจอประเด็น เอาไหมองค์หญิงเปิดเลย น่ะน่ะยูขึ้นกับ นิวแล้วนะครับผม เออโอเค ปึ๊บมาเอาสองตัวนี้นะสวย โอ้โหไม่ได้ไม่เป็นไรเราโฟกัสที่เซริก้านะครับ สวย อืมเจ้าทอน ปึ๊บ เรียบร้อยเรียบร้อยโรงเรียนจีนอ่ะ <laughs> นิวกับยูนี่คือโคตรสุดอะเฮ้ยมานี่มาทางนี้ อุ้ยโอ้โหไม่มีใครเห็นนะครับโอเคได้อยู่นะมีเพื่อนมารับนะครับเห็นปะ โอ้มันเป็นอย่างนี้เองคือแบบ ใส่เลยดิเลือดมันร้อนว่ะเอลสุ แลกไปเลยอุ้ยไม่ได้แล้วโอ้ยทอน เอลสุเล่นผมสองตัวแล้วนะเนี่ยสวยว่ะบอขาดบอก <laughs> นิวบอกสวยฟอร์เรนน่าจะได้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ตายไหม ไม่ตายไม่ตายสวยสวยสวย โอเคมาฟาร์มต่อนะครับผมก็ทรัพยากรป่าเป็นอะไรที่สำคัญเนาะมันทำให้เราได้ตังค์เยอะขึ้นนะครับสำหรับ jungle เนาะก็มาเก็บ object กันบ่อยๆนะครับ เนี่ยเราไม่มี stack เราไปเอามังกรใหญ่ได้เลยเนาะอุ้ยไม่มีใครเห็นนะ เออถ้าไม่ติดขืนนี่ไม่ใช่ฮารุกินะครับเนี่ยโอ้โหโห ผมบอกเลยว่า เรียกคิดผิดนะครับเล่นอันเลนป่าเนี่ยแล้วก็อายะเป็น combo เนี่ยเพราะว่า อันเลนต้องอยู่ในป่าใช่ไหมส่วนอายะมันต้อง fight กับเพื่อนเนาะเออผมก็เลยแบบไม่ค่อยได้บวกกับอายะเท่าไหร่นะ แต่ก็ได้อยู่นะครับ โหดูผม assist แปดละ <laughs> รวมๆกันสิบสองแล้วแต่ทีมแม่งโคตรนัวเลย เกมนี้แบบเถื่อนมากนั่นน่ะฟอร์เรนก็เอาเกิน เก็บหมดแบบผมไม่ต้องทำอะไรเลยอะ โอเค ได้เป็น red buff นะครับเรารอดักนะเอลซูเอลซูเอลซู เขาน่าจะไม่เห็นผมนะอ้าว ผมพลาดไปสองรอบนี้ไม่พลาดแน่ สวยครับ เรียบร้อย ulti น่าจะได้ไอ้นี่ต่อนะไปลิกเตอร์ตายนะครับ อุ้ยแรงนะเนี่ย สตีมเรียบร้อยแตกไป โอ้โหดูองค์หญิงดิองค์หญิงกับยูป่ะน่ะ อ๋อดูอย่างเถื่อน คือแบบเป็น combo แบบอมตะสองคนเลยนะเออเจ๋งว่ะ เข้าใจคิดนะผม โอ้โห โคตรนัวเกมเนี้ยนัวจริง เฮ้ยมาแล้วสิงผมแล้วสิงผมแล้ว ต้องบวกแล้วป่ะ เนี่ยผมคอให้นิวแบบใส่เลยนิว ใส่เลยต้องรอคนเปิดนะโอ้ไม่ได้เปิดเอามังกรก็ได้ Dark Slayer นะมังกรหัวงูเฮ้ย อุ้ยถ้าโดนนะเมื่อกี้ไปละอ่ะเนี่ยไปของจริงไปอุ้ย combo โอ้เมื่อกี้เจ็บอ่ะเนี่ยสวยโอ้โหไฟโคตรสวยอะเรียบร้อย ใครตายอะ ไม่มีนะทีมเราไม่มีนะครับผมเป็นไง combo จัด ตรงนี้ เฮ้ยเท่เท่โคตรเท่อะ combo ม้าอายะแล้วก็อาเลนนะโอ้โหโคตรเท่เลย อุ้ย จะได้ปะเนี่ย น่าจะได้แหละมั้งโอเคครับผมได้ได้นะเกือบตายนะ <laughs> กลับกับผมเลยนะอายะ <laughs> แบบกลับกับเพื่อนก็ได้เนาะเท่ดีเป็นตัวละครที่แบบ ถ้าเกิดคนเล่นดีๆนี่ไม่ใช่แค่เกาะธรรมดานะครับผมมีได้แบบมันกด item ซับได้ poke ได้ อ่าเสกไก่ได้โอ้โหได้หลายอย่างเลยนะครับอืมเนี่ยเห็นปะ ถ้าคนเล่นเป็นเขาจะแบบลงลงขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นนะครับผม แต่ถ้าเล่นแบบเอาฮาก็เกาะทั้งเกมไม่ต้องทำอะไรละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย น่าเอานะผมว่าผมได้อะ แบบหมายถึงว่าถ้าเกิดบวกไหวอยู่นะผมรอนิว combo เอ้า combo มาเลน <laughs> บอกเลยตายทุกตัวอุ้ยอุ้ยอุ้ย ได้ได้แก๊กนะครับจึ๊บ นิวตายละ ได้อยู่สวย โอ้ฟอร์เรนเอามากแต่ตอนนี้ไม่ไหวละเอาเอาฟอร์เรนฟอร์เรนเดินผิดทาง ไม่น่าจะมีอะไรไปเอามังกรกันเถอะเฮ้ยลิกเตอร์ อ้าวเขาไม่น่าจะไม่เห็นเรียบร้อยลิกเตอร์ ชึบโหยล็อกไม่โดนนะครับอันต้อง ulti ละเรียบร้อยเอลสูก็ได้นะอ้าวรีบกด ulti อย่างนี้ เฮ้ยล้างได้ปะ อุ้ยผมโดนจับ <laughs> โอ้ผมโดนจับไม่ เพ้งเลยเสียงกระจกแตกนะครับฟอร์เรนฟอร์เรนเอาอะ ช็อตนี้เขาจับไปแล้วเออ เออเออฮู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 ฟอร์เรนไปแล้วหนึ่งแต่ยูนิวโอ้โห ได้ปะโอ้โหโหโหถ้าเอา เอ คิว มาช็อตนี้ได้แบบตายหมดอ่ะตายจริงด้วยว่ะเอา เอ คิว มาจริงด้วยว่ะ <laughs> เออสวยนะได้ทั้งสองตัวแฮะโคตรเก่งเลย นี่องค์หญิงดาบนะครับผม โคตรเอาเรื่อง <laughs> สติกเกอร์น่ารักเฮ้ยมีท่าเต้นด้วยเหรอหรือว่ามันท่ายืนอย่างนี้อยู่แล้ววะ ไปไปไปยูไปยูดูนะครับตอนเขาขึ้นอ่ะเขาจะมี buff เกาะให้เรานะเห็นปะเห็นไหม คือถ้าเกิดแบบลงลงขึ้นขึ้นมันจะแบบมี buff นะครับโอ้แต่ถ้าเขาปล่อย skill มันจะหมดหรอผมอันนี้ผมไม่รู้นะ เออ แต่ stack ผมไม่ค่อยแบบไม่ค่อยอยากฟาร์มอะอยากอยากมาอยู่กับอายะนะครับผม อยู่แบบ ถ้าเกิดเราได้มา combo กันนี้ผมว่าน่าจะ work แบบน่าจะโหดน่าดูเลยนะ โอ้ แรงแรงแรง ดีครับ ผมแบบเดินกับองค์หญิงเลยนะ แบบรอฆ่าเลยนะครับผม เพิ่มเพิ่มเพิ่มเซริก้าได้ปะ ไม่น่าได้นะตอนเนี้ย ถ้าโดนนี่คือเอาเลยนะครับผม รอรอสิงอย่างเดียวเลย ไปไปเปิดไป <laughs> รอรอรอเฮ้ย เอาเลยไหมองค์หญิง อืม เอ้ย ถ้าโดนนะ เออเกือบเกือบเกือบ โอ้ยแบบทีมเขาไม่ค่อยบวกเลยวะ เฮ้ย แก๊ก โอเคผม cancel แล้วนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อืมโอ้โหผมอันนี้ไม่ทัน ผมกด ulti ไม่ทัน อ้าว องค์หญิงก็กดลงไม่ทัน ฟอร์เรนลำแล้ว ฟอร์เรนลำแล้ว อุ้ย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  อ่ะ ผมเกิดละ <laughs> เราจะกันไหวไหมนะครับผม นี่ เฮ้ย ฟอร์เรนไปแล้ว เออ ulti ไปแล้ว องค์หญิงไปไปไป โอเค อุ้ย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 ได้อยู่ โอ้โห แบบ combo ตัวตายตัวหนึ่งชัวร์ๆอืม ถ้ามีเพื่อนก็เพื่อนก็ตายตามนะครับผม เฮ้ยเฮ้ย องค์หญิงรับให้หน่อย ผมต้องสวนละ ชึบดอกองค์หญิง <laughs> นิดเดียวเอง เมื่อกี้ผมยกเขาถ้าเขาเด้งนะ คือบางทีอันเลนอะ skill หนึ่งอะมันก็ไม่ยกขึ้นนะครับผม ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงไม่ knock up นะ แต่ปกติมันต้อง knock up เนาะ อืม แต่บางทีก็ไม่ knock up นะครับผม อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไร เดี๋ยวผมจะลองไปศึกษาดูอีกทีนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอายะ <laughs> เรียบร้อยนอน เรียบร้อยแตก มาหาศพน้อง ไม่นะ เฮ้ยเฮ้ย ช็อตนี้เขาต้องเอาแบบ dark อยู่แล้วนะ เฮ้ยเฮ้ย God Slayer องค์หญิงไปเลยไหม องค์หญิงไป ผมรอ ปุ๊บ อุ้ยอุ้ยอุ้ยได้เอลสูนะ ตูม อืม โอเค ช็อตพีค dark นะครับผมจังหวะนี้ อุ้ย ผมตายไปเนี่ย โอ้โห โปรเลือดเด้ง โอเคครับผม อ๋อเขาได้ dark แฮะ จะจบได้ไหมเนี่ยเรา แต่ dark dark ไม่เถื่อนมากอะผมว่าจะระเบิดใส่ผมตายไหมวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย <laughs> เชี่ย แรงขนาดนั้นเลยเหรอ ปกติ เดี๋ยวนะ มันระเบิดพลังนานขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> น่าจะจบแล้วนะ เฮ้ย แล้วผมเอ็ดเฉยเลย โอ้ จบแล้ว ผม assist ไปตั้งสิบเจ็ดตัวแฮะโอ้ยองค์หญิงดาบ นี่นี่เข้าบอนะ เข้าบอเข้าบอ เอา <laughs> ตายก่อน อ๋อ มีตายเกิดนะครับผม โอเคครับผมก็ประมาณนี้เนาะ combo กันสามตัวนะครับผม แต่ผมอะเล่นเป็น jungle ไง มันเลยไม่ค่อยได้บวกมากนะ แต่สกอร์ผมก็โอเคอยู่นะครับ เกมนี้เป็นเกมที่ผมจ่าย damage ได้ ดีมากๆนะผม แล้วก็รับ damage ค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนาะ โอ้โห damage สามสิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ มันผมไม่ค่อยได้ทำอะไรเลยนะ แต่คือแบบ damage เยอะมาก เคี้ยวผมก็เป็นเซต item ป่าที่ใช้เป็นขวานก็ได้นะผม เพราะว่าถ้าเราไม่ตายเราก็จ่าย damage ได้เรื่อยๆเนาะ เออ แล้วยิ่งมีแบบอายะกับวอลคาร์ดนะผมยูกับนิวมาก็ชิวๆนะครับ เกมนี้มีสาวแบก <laughs> โอเค โอเคครับผม ถ้าใครชอบก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ตอนนี้ช่องฮารุกิถึง สี่หมื่น แล้วก็ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งจริงๆเนาะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกันต่อไปด้วยนะครับผม โอเค ก็ไว้คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ไปไว้เจอกันนะครับผมโอ้โห damage แสนห้าเลย โอเคครับผม บ๊ายบาย
Daydreams got dirty little lullabies playing on repeat. Might as well just ride around the nursery and count sheep.